วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านนวัตกรรมครูผู้ช่วย ประเภทของวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ นวัตกรรมหรือเทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนรู้ ชื่อวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การพัฒนาการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษ ผ่านแอปพลิเคชัน TikTok โดยใช้วิธีการเรียนแบบ Movie Model นำเสนอโดย นางสาวพรจินดา เมาะทอง ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนศีขรภูมิพิสัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ความสำคัญของวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ภาษาอังกฤษมีความสำคัญในสังคมปัจจุบัน เพราะภาษาอังกฤษเป็นเครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่สำคัญต่อการติดต่อสื่อสาร เช่น ด้านการหาความรู้ ด้านการประกอบอาชีพ ด้านการค้าขาย ด้านการติดต่อสื่อสาร รวมไปถึงด้านการศึกษา ในการจัดกิจกรรมในชั้นเรียนในยุคปัจจุบัน เป็นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นการนำเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมต่างๆ ในห้องเรียน สื่อเทคโนโลยีที่กำลังเป็นที่นิยมมากในขณะนี้คือแอปพลิเคชัน TikTok จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษในชั้นเรียนของนักเรียนโรงเรียนศีขรภูมิพิสัย พบว่านักเรียนขาดความกระตือรือร้น ขาดแรงจูงใจในการเรียน ขาดการฝึกฝนตนเอง จนทำให้ไม่กล้าออกเสียงภาษาอังกฤษ ซึ่งปัญหาเหล่านี้อาจเกิดจากการใช้วิธีสอนที่ไม่น่าสนใจ และไม่เหมาะสมกับผู้เรียน จากปัญหาดังกล่าว ครูผู้สอนจึงได้ทำการพัฒนาการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษ ผ่านแอปพลิเคชัน TikTok โดยใช้วิธีการเรียนแบบ Movie Model ขึ้นมา เพื่อส่งเสริมและพัฒนาการเรียนวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนโรงเรียนศีขรภูมิพิสัย วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษ ผ่านแอปพลิเคชัน TikTok โดยใช้วิธีการเรียนแบบ Movie Model ของนักเรียนโรงเรียนศีขรภูมิพิสัย เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนฝึกฝนและพัฒนาการเรียนรายวิชาภาษาอังกฤษของตนเอง ผ่านแอปพลิเคชัน TikTok จากวิธีการเรียนแบบ Movie Model เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนศีขรภูมิพิสัย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 67 คน ร้อยละ 80 ได้รับการพัฒนาและฝึกฝนการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษ ผ่านแอปพลิเคชัน TikTok โดยใช้วิธีการเรียนแบบ Movie Model เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนโรงเรียนศีขรภูมิพิสัย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 67 คน มีความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขั้นตอนการดำเนินงาน การพัฒนาการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษ โดยใช้วิธีการเรียนแบบ Movie Model ผ่านแอปพลิเคชัน TikTok โรงเรียนศีขรภูมิพิสัย จังหวัดสุรินทร์ มีขั้นตอนการปฏิบัติ ภายใต้การดำเนินงานตามขั้นตอนวงจรเดมมิงหรือ PDCA ผ่านวิธีการเรียนแบบ Movie Model ดังนี้ ขั้น Plan วางแผนการจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ เนื้อหาสาระ ตามความสนใจของผู้เรียน เพื่อเน้นการพัฒนาการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษ ผ่านแอปพลิเคชัน TikTok โดยใช้วิธีการเรียนแบบ Movie Model ขั้นดู ครูผู้สอนได้ดำเนินการพัฒนาการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษ ผ่านแอปพลิเคชัน TikTok โดยใช้วิธีการเรียนแบบ Movie Model ดังนี้ M Method เลือกวิธีการจัดการเรียนการสอนที่นักเรียนสนใจ O Opportunity สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง V Variety ใช้สื่อการสอนที่หลากหลาย I Innovation ใช้นวัตกรรม TikTok และ E Exchange with others นำเสนอและเผยแพร่ผลงานของตนเอง ขั้นเช็ค ประเมินผลที่นักเรียนได้เรียนรู้จากการพัฒนาการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษ ผ่านแอปพลิเคชัน TikTok โดยใช้วิธีการเรียนแบบ Movie Model ด้วยวิธีการสังเกตพฤติกรรม ทดสอบ และประเมินความคิดเห็นของผู้เรียน รายงานผลการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และสรุปผลการดำเนินงานต่อไป ขั้น Act ครูผู้สอนได้ดำเนินการพัฒนาการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษ ผ่านแอปพลิเคชัน TikTok โดยใช้วิธีการเรียนแบบ Movie Model ให้เหมาะสม โดยการนำข้อมูลจากแต่ละขั้นตอนในการวางแผน การดำเนินงาน และการตรวจสอบ มาปรับปรุงแก้ไขให้เหมาะสมและพัฒนาต่อไป ผลการดำเนินงานประโยชน์ที่ได้รับ ผลสำเร็จของการดำเนินงานต่อผู้เรียน นักเรียนมีพัฒนาการ เกิดความสนใจ และสนุกในการเรียนวิชาภาษาอังกฤษ ด้วยวิธีการเรียนแบบ Movie Model ผ่านแอปพลิเคชัน TikTok ประโยชน์ที่ได้รับจากการจัดกิจกรรม 1. ได้แนวทางสำหรับครูผู้สอนที่อยากเปลี่ยนวิธีการสอนและการฝึกฝนนักเรียนจากแบบเดิม ให้มีความสนุกและน่าสนใจมากขึ้น 2. นักเรียนมีความสุขและสนุกในการเรียนรายวิชาภาษาอังกฤษมากขึ้น ปัจจัยความสำเร็จ ความมุ่งมั่นในการศึกษาค้นคว้านวัตกรรมใหม่ๆของครูผู้สอน ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข และเกิดการเรียนรู้อย่างยั่งยืน ผู้เรียนทุกคนให้ความสนใจ ใฝ่เรียนรู้ และให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมเป็นอย่างดี บทเรียนที่ได้รับ การเรียนรู้ผ่านสื่อเทคโนโลยี และการเรียนภาษาอังกฤษผ่านภาพยนตร์ที่ตนเองชื่นชอบ เป็นกิจกรรมการเรียนที่น่าสนใจ ลดความเบื่อหน่ายในการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษ ทำให้ผู้เรียนให้ความสนใจ มีทัศนคติที่ดีต่อวิชาภาษาอังกฤษ เรียนรู้อย่างมีความสุข และนำเสนอผลงานตนเองต่อบุคคลอื่นอย่างมั่นใจ การเผยแพร่ผลงาน ครูผู้สอนได้เผยแพร่ผลงานนักเรียน ผ่านแอปพลิเคชัน TikTok ที่มีชื่อว่า Regency English Classroom รางวัลที่ได้รับ รางวัลครูดี Smart Teacher ผ่านกระบวนการนิเทศภายใน โดยใช้กระบวนการเปิดชั้นเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนสพม.สุรินทร์ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการพูดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โครงการโรงเรียนสุจริต ปีการศึกษา 2565 ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 การประกวดแข่งขัน Impromptu Speech ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เนื่องในสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติและสิรินธรวิชาการ ปีการศึกษา 2565 ครูผู้ฝึกซ้อมและควบคุมดูแลมัคคุเทศก์อาสาสมัคร Young Volunteer Guide โรงเรียนศีขรภูมิพิสัย เนื่องในงานสืบสานตำนานพันปี ปราสาทศีขรภูมิ ประจำปี 2565 ตัวอย่างผลงานนักเรียนจากการพัฒนาการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษ ผ่านแอปพลิเคชัน TikTok โดยใช้วิธีการเรียนแบบ Movie Model
มีประโยคว่า See an enchanted forest แปลว่า คุณเคยเห็นป่าเวทมนต์หรอคะ
Mistress, I have a little bit of news.
Don't ruin my morning.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Philip asked me to marry him.
No.
I wasn't really asking.
Nor was I. Love doesn't always end well, Beastie.
Trust me, let us prove you wrong.
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างหนังของเรา ต่อไปเราจะมาฟังประโยคที่น่าสนใจกันค่ะ
Don't ruin my morning.
จากประโยคจะแปลได้ว่า อย่าทำข้าเสียอารมณ์แต่เช้า
Love doesn't always end well, Beastie.